ทหารมาหาเรื่องนะครับไม่ใช่พวกผมนะ
มึงจะฟัง
นี่นะครับ
เป็นเหี้ยอะไร
นี่นะครับ
เออเชี่ยผมบอกไม่มีคันเดียวป่ะ
มาได้ไม่ใช่แล้ว
มึงเอาดิสัตว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เยี่ยนแม่งเอ้ยคุย
ไม่สนหรอกไอ้สัตว์ทำไมอ่ะ
คุยเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ที่ถิ่นกูนะไม่ได้ถิ่นมึงนะกูบอกให้มึงนะ
มาเลยมาเลย ไม่สนหรอก
คุย
มาด้วย
ที่ลงมือก่อนนะเมื่อกี้
กูแค่อยากฟังเสียงท่อเป็นเหี้ยอะไร
นี่นะครับ จ่าครับจ่าครับพวกผมไม่ผิดนะครับนี่นะครับ
มาดิ
เชี่ยมึงเดี๋ยวกูจะเก๋าไอ้สัตว์หนูนะมึงอะ
นี่นะครับ
กูแค่อยากจะฟังเสียงท่อเป็นอะไรมึงก็ตาม
เออไม่กูบอกมันมีคันเดียวสัตว์สี่คันแค่
อยู่แล้ว มึงก็สตาร์ท
มันไม่ได้มีคันเดียวมันมีหลายคันเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีบ้านเดียว
เออแล้วมึง
อ่า
พ่อมึงไงฮะ
ไม่มากินเนี่ยไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
มาดิมาดิ
นะ
สัตว์ คุย
ขอร้องเดี๋ยวพยายามอ่ะ
นี่นะครับ
มากนะมึงอะ
ใช่ใช่
เออไอ้เหี้ยกูแค่จะฟังเสียงท่อรถเป็นเหี้ยอะไร
เออกูบอกว่ากูมีคันเดียวแต่กูไม่ได้พูดดังไอ้สัตว์
มันก็เกินอาจจะ
ฮะ
กูไม่ได้ขับดังกูบอกมึงแล้วไงมึงเอาดิเช่นแม่เอ้ยมึงเอาดิ
ไม่ใช่พี่มันท่อดังมันไม่ได้มีคันเดียว
เข้าใจ
มันอยู่ดี
คือเราแค่มาดูเฉยๆว่ามี
ไม่ใช่
คือถึงมีปุ๊บแล้วก็เอ้ยเราก็มาคุย
พี่ขออย่างเดียวอย่าล้วงกระเป๋า
ไม่ใช่
เวลาพูดนะอย่าล้วงกระเป๋าพี่
เขาบอกว่าสตาร์ท
มันไม่ใช่พี่
กูยอมรับว่าขับ
อย่าล้วงกระเป๋าพี่ขออย่างเดียว
ว่ากูพ่อกูดัง
โอเคไม่มีอะไรพี่
เออพูดดีๆกู
ลงมือก่อนนะขอลงมือก่อนนะพี่
ล้วงกระเป๋านะครับอันนี้พี่เขาล้วงกระเป๋านะครับ
ก็เห็นอยู่
ฟังหน่อย
ก็นี่ยอมรับนี่ไงที่มีมันเป็น
นี่นะครับ
เมื่อกี้ยอมรับว่า
ผมมาผลักผมไหมผมบอกว่าสตาร์ทรถให้ผมฟังหน่อยผมจะฟังเสียงท่อคุณเป็นอะไรคุณมาโวยวายเพื่ออะไร
ไม่ อ้าวเมื่อกี้พี่โวยวายนะผมไหม
คุณจะแสดงอะไรแล้วเข้ามาในร้านเพื่ออะไร
ไม่ใช่พี่ต้องพี่ไม่น่าขึ้นเสียงเลยพี่มาคุยกันดีๆก็ได้
ผมก็ต้องมาดูเขาแจ้งผมมา
ผมขับแล้วมาใช่ไหมท่อผมดังแค่คนเดียวแล้วคนอื่นน่ะใน
อ่า
เอาผม
ตามบนครมีคนเดียวไหม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ผมมาตามที่เขาแจ้งมา
อ๋อสตาร์ทดิแต่ยึดก็ยึดดิ
เอาผมก็สตาร์ทดิ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่รถกูอะกูก็ต้องบอกให้มึงสตาร์ทดิ
พี่ใจเย็น
มาตามหน้าที่โอเค
กูมาตามหน้าที่ไอ้เหี้ยกูว่ากูอยากจะไล่มึงมากไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็นพี่
มึงพูดจาเขาหายไม่ได้ใครฟังวะ
ไอ้เหี้ย
มึงใส่กูดิกูใส่มึงนะกูบอกให้มึงนะ
มาดิก็มาดิก็มาดิ
มีอะไรก็พูดกัน
อ๋อพี่พูดกัน
มาดิเปิดดิ
พูดกันดีๆเหี้ยอะไรกู
ไม่ใช่พี่ไม่น่ามาขึ้นเสียงแบบนี้มาพูดกันดีๆนี่ก็ได้ มาขึ้นเสียงกันแบบนี้มันไม่ใช่นะพี่
บอกว่ามาสตาร์ทเครื่องรถให้ผมดู
เขียวสีน้ำไม่ถือ
อยู่ดีๆคุณมาขึ้นใส่ผมมันไม่ถูก
ไม่ นี่นะ
คุณจะมาขึ้นใส่ผมไหมผมก็บอกว่าผมมาตรวจรถคุณมาโวยวายบอกผมว่ารถเก๋งมามันไม่เกี่ยวหรอกใครจะเอารถอะไรมาผมจะฟังท่อ
ให้ผมถ่ายคลิปอยู่นะ ไม่รู้นะ
ลูกเก่งน่ะลูกคันน่ะดูพี่พูดจาดิมาแบบนี้ใครจะไปฟังผม
ชาวบ้านเขาแจ้งมา
นะ
อยากถามเลย
ลูกเก่งเนี่ย
แล้วตอนผมอยู่ในร้านผมพูดไม่ดีเหรอผมพูดไม่ดีตรงไหนวะ
พี่อย่าขึ้นเสียงดิ
พี่
คุยดีๆดิพี่
มึงสตาร์ทได้มึงไปสตาร์ทไปสัตว์
ไอ้เหี้ย พูดตอนอยู่ในร้านน่ะกูพูดไม่ดีตรงไหน
นี่นะครับ พี่เขาล้วงกระเป๋านะครับเมื่อกี้นะครับ
อยากกล่าวแล้วพี่
ฮะ ไอ้สัตว์ตอนอยู่ในร้านกูก็พูดดีๆด้วยไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่ฟังอ่ะเวลากูพูดดีๆมึงฟังกูปะล่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่น่ามา ไม่ พี่มาเคลื่อนลมใส่ก่อนนะพี่
哎呀，这死了！你还不把别人不出来？
ไปหน้ากูทำไม
ไม่ใช่นะไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะ
ก็มึงพูดกันแบบพวกมึงพูดแล้วมึงไม่ฟังอ่ะกูถึงต้องออกมาเนี่ย
มึงหลายรอบไปปะ
แล้วทำไม
ก็เลยมันก็สัตว์
นี่นะครับนี่ครับเริ่มก่อนนะครับ เฮ้ย
เออ
หมดเลยครับ
เอาดิ
เอาดิ
เอา
เอาดิเอาดิ เอาดิ เชี่ย ครับเขาเริ่มก่อนนะเขาเริ่มก่อนนะเขาเริ่มก่อนนะไม่รู้นะเขาเริ่มก่อนนะเริ่มนะเขาเริ่มก่อนนะ
มึงเริ่มก่อนนะ
เริ่มก่อนนะไม่รู้นะเขาเริ่มก่อนนะ นะไม่รู้นะ เอานะ
เยอะกูเชื่อ
เอามายิงย้อนเลยดิ
ต่อยก่อนนะต่อยก่อนนะ
ต่างคนต่างกลับ
ชาวบ้านมาแจ้งเราอีกเราเลย
เริ่มก่อนอะไร
มึงพูดเยอะไอ้สัตว์
ก่อนได้สัตว์
ไม่นะไม่นะ นี่นะครับทหารนะครับหาเรื่องนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
มาดิ
มีอะไรก็พูดกันดีๆ
นี่นะครับทหารต่อยก่อนนะครับ
奇怪我得没有得报过
ช่วงวิดีโอเดียวมันก็ซึ่งมัน
你不没给得的，
ไอ้มึงไม่สัตว์พ่อมึงไง
没给得了，哎你给，
เอาไปเยอะเดี๋ยวไปเยอะเดี๋ยว
อะไรไม่แต่ 就别来奇怪不？
เข้าไปกูบอกว่า ใช่เนี่ยที่เขามาแจ้ง
ป่าแล้วต่างคนต่างกลับ
พี่เดินเข้ามาพี่ขึ้นเสียงใส่เลยไม่น่าพูดอย่างนี้เลยพี่
ไม่ก็บอกว่าไม่ใช่พวกนี้ไงไม่ใช่พวกนี้แล้วพี่จะมา
มันมีหลายพวก
เขาจะมาเขาไปแล้ว
เข้าใจไหมมันมีหลายพวก
ผมไม่อยาก
เพื่อนคนเพื่อน
ทำไมอ่ะ
学还毕业也我还得罪，他妈为没必要。
มึงอย่ามาให้กูเห็นไอ้ห่ามึงรอบเนี้ย
ต่างคนต่างกลับถูกปะ
พวกผมมาสนุกพวกผมไม่ได้มาหาเรื่อง
มึงรีบไปนะไอ้สัตว์
เฮีย
กลัวมากไอ้เวรเฮ้ย
นี่นะครับ
ไอ้คนนี้ตามเลยพี่เริ่มก่อนนะ ไม่ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่อ่ะทีแรกอ่ะก็บอกแกงนู่นไม่ใช่แกงนี้
ไม่เพราะว่าพี่เพิ่งจะออกมา
คนละแกนะพี่
ที่วันอ่ะที่ด่าพี่ใจเย็นใจเย็น
แค่ผิดเนี่ยพวกผมไม่ผิดนะ พวกพี่เริ่มก่อนนะ
เมาแล้วพี่บางทีนะ
ไม่ช่วยกว่าเด็กเด็กไอ้กลุ่มหนึ่งอ่ะ
我们那个学还得出来了，这边还得出来哦。
ตาเอาเส้น